คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มีทั้งหมด 5 ภาควิชา 11 สาขาวิชา ภาควิชาสถาปัตยกรรมและการวางแผน สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรวิชา 5 ปี สาขาวิชาภูมิสถาปัตยกรรม หลักสูตรวิชา 5 ปี ภาควิชาสถาปัตยกรรมภายใน หลักสูตรวิชา 5 ปี ภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรม สาขาวิชาศิลปะอุตสาหกรรม สาขาวิชาการออกแบบสนเทศสามมิติ หลักสูตรวิชา 4 ปี ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ สาขาวิชานิเทศศิลป์ สาขาวิชาการถ่ายภาพ สาขาวิชาภาพยนตร์และดิจิตอลมีเดีย หลักสูตรวิชา 4 ปี ภาควิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาจิตรกรรมและมีเดียอาร์ต สาขาวิชาประติมากรรมและประติมากรรมเพื่อสังคม สาขาวิชาภาพพิมพ์อิลลัสเตรชั่น หลักสูตรวิชา 4 ปี
ไม้โทนส3 photo ค่ะ
ค่ะเฟชชี่สอ2ค่ะ
ชื่อบีมอยู่ออกแบบสถาปัตยกรรมภายใน
ชื่อเจนจิราอิทศิษฐ์ภาคการออกแบบสนเทศสามมิติค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ อยู่ปี2ภาคสมค่ะ
ซิริโออยู่ปี3ภาคสมครับ
ก็ของเรามันเป็นนิเทศศิลป์อะสามสาขาก็จะมีฟิล์มมี photo แล้วก็มีนิเทศ แต่เราเรียน photo ก็เกี่ยวกับถ่ายรูปพื้นฐานการออกแบบ
ของเราคือสอ ย่อมาจากศิลปะอุตสาหกรรม มันก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งที่เราจับต้องได้ มันมีจิวเวลรี่เฟอร์นิเจอร์ packaging textile ก็เม็ดก็ประมาณนี้แหละ
เรียนเกี่ยวกับพวกแบบ construction interior design design concept universal design ประมาณนี้เกี่ยวกับภายในการออกแบบภายในทั้งหมด
สมนะคะก็คือการออกแบบสื่อสารสนเทศสามมิติ จะเรียนหลากหลายวิชาเลยคือแบบการสื่อสาร message ที่เราอยากสื่อสารเนี่ยมันก็แบบได้หลายช่องทาง เช่นแบบแพ็กเกจมีอาจจะเป็น 3D ก็ได้นิทรรศการสื่อต่างๆก็ได้เป็นกราฟิกพื้นฐานก็ได้
เอาจริงๆการถามคำถามเกี่ยวกับอนาคตเป็นอะไรที่แบบรู้สึกกดดันมากเลยนะ มันไม่มีอะไรตายตัวว่าเราจบไปเราจะต้องเป็นตามสิ่งที่เราเรียนหรือเปล่าอะทุกอย่างมันสามารถ adapt ได้หมด อย่างเราเรียน photo เราอาจจะไปเป็นครีเอทีฟก็ได้ ไปเป็นกราฟิกก็ได้ จริงๆ เราไม่จำเป็นว่าเราจบไปจะไปเป็นช่างภาพก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆในความคิดตอนเนี้ยเราไม่ได้อยากจบไปเพื่อไปถ่ายรูปแล้ว อาจจะเอาถ่ายรูปเป็นแค่แบบงานอดิเรกแต่ว่าอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
ที่แบบตัดสินใจเลือกเรียนเพราะว่าคือเป็นคนชอบวาดรูปเราก็รู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นในสายวิชาชีพเนี่ยเราน่าจะเอาไปต่อยอดในอนาคตอะทำงานไปได้อีกไกลแล้วก็น่าจะเป็นอาชีพที่แบบทำแล้วเราแบบสนุกกับมัน
อืม
คือเราไม่ค่อยกดดันตัวเองอะแต่มันจะเป็นอารมณ์หมดไฟมากกว่าแบบขี้เกียจทำงานแบบเว้ยวันนี้เอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำหรือแบบทำไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆก็ลืมว่าเราจะทำอะไรแล้วมันก็ตันไปเลยแล้วเราก็ไม่อยากทำแหละอะไรอย่างเงี้ย
แก้เครียดแบบเราก็คือแบบไปก่อกวนเพื่อนหรือว่าแบบถ้าอยู่สตูอ่ะก็คือจะเป็นตัว entertain เพื่อนเริ่มง่วงแล้วด้วยก็จะเริ่มเดินเต้นก่อนว่าจะบ้าก็จะให้เพื่อนถ่าย story อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันนะหายก็กลับมาทำงานใหม่ประมาณนี้
อืม
เดือดมากเพราะว่าเขาอยากได้งานที่แบบ quality ที่แบบว่าดีสำหรับเราไม่ผ่านสำหรับเขาแต่เราคิดว่าของเราดีแล้วมันก็เลยจะเดือดมากเพราะเขาอยากได้เยอะ study ประมาณล้านอัน 11/10 ตอนนี้กูก็มีงานอยู่กูก็เอ้ยคุยได้ ถ้าช่วงเดือดเราจะนอน 9 โมงเช้าแล้วก็จะตื่นบ่ายประมาณ5 ชั่วโมง
ถ้าเสียเงินหลักๆจะบอกว่าปีหนึ่งเราเสียกับอุปกรณ์กับของกินเยอะมากเยอะแบบเดือนหนึ่งคือใช้ไม่พออ่ะ
มันแล้วแต่คนมากกว่านะ แต่ก็เชื่อว่าการที่เรามาอยู่ในสังคมคณะสถาปัตย์อะอาจจะทำให้เราเปลี่ยนอะไรไป ใช้คำว่าสังคมมันหล่อหลอมดีกว่า ขึ้นอยู่ว่าหลอมตัวเองไปในทางไหนอะไรเงี้ย
ก็คงจะ อาจจะไปทำงานหาประสบการณ์ก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนต่อหรือว่าเอออาจจะเรียนต่อเลยเพราะว่าก็คิดอยู่เหมือนกันว่าก็มีด้านที่สนใจอยู่เหมือนกันว่าอยากจะเรียนอะไร
คือตอนเนี้ยไม่ได้คิดยังคิดไม่ออกเลยว่าคิดว่าจะเรื่อยๆไปก่อนแบบว่าเพราะว่ามันยังเรียนวิชาเรื่องไม่ครบเลยไม่รู้ว่าจะอยากเรียนอะไรดี
อืม อืมยังไม่รู้
ใช่
เป้าหมายก็คือก็จบไปก็ทำงานเลยแหละเพราะที่บ้านก็ไม่มีตังค์จะส่งเรียนแล้วก็ว่าจะทำงานเลยงานพวกเอเจนซี่โฆษณาเพราะว่านี่แบบชอบทำแบบ
อืม อืม
storyboard ของโฆษณาอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมีพื้นฐานถ่ายภาพบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็อยากฝากถึงแบบคนดูน้องๆที่สนใจคณะสถาปัตย์ลาดกระบังของเราที่จริงยังแบบว่าไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าแบบชอบอะไรทำงานหลายๆแบบดูแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเหมาะกับสาขาไหนเนาะแล้วก็ลองมาเข้าค่ายติวก็ได้ของหลายๆสาขาเขาก็จะมีค่ายติวเนาะแล้วก็ลองมาดู
เออ
จะไม่บอกให้หนีไปเพราะว่าห้ามไงมันก็จะมาอยู่ดีใช่ไหมก็มาเหอะมาเรียนรู้ มันก็แจกซิลเองอะแต่ไงพอถึงตอนนั้นแล้วมันก็ซิลไม่ได้อยู่ดีต้องไปต่อไม่งั้นแม่ด่ามึงหยุดมึงโดนแม่ด่าน่ะยกเว้นแม่มึงใจดีแค่นั้นเองมึงใช้ชีวิตแบบมีสติมากๆเลือกวิชาที่แบบ เฮ้ยกูจะไปต่ออย่าเอาสิ่งที่ชอบมารวมกับ เป็นการเรียนเพราะว่ามึงจะเลิกชอบสิ่งนั้นไปเลย
ถ้าน้องๆสนใจก็ลองมาค่ายอย่างที่พี่ลีโอบอก อยากรู้อะไรหรือสนใจตรงไหนอะลองมาตามงาน Open House อย่างเงี้ยก็ดี มันกว้างไง จะได้แบบเลือกได้ว่าเราชอบอะไร ฝากสมภาควิชาเรานะคะ
ใช่
ไม่ได้เป็นแบบภาคเล็กๆนะ จริงๆอะยิ่งใหญ่มาก เราเรียนเยอะ มันสนุก อยากให้ลองมาเรียนดู
ก็ถ้าเทียบกับคณะเราที่มันเป็นคณะทำงานแล้วก็ใช้ความคิดดีไซน์ที่ต้องสื่อสารกันเยอะๆอะถือว่าลำบากมากๆเลยนะเพราะเหมือนแบบอ่ะถึงมันเป็นงานเดี่ยวก็จริงอะแต่เราก็ต้องตรวจแบบร่างกับอาจารย์สม่ำเสมอเหมือนบางครั้งสิ่งที่เราต้องการสื่อสารกับอาจารย์คือมันคุยไม่ค่อยแบบละเอียดหรือรู้เรื่องอะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่กับงานที่ได้รับหรือว่างานที่ต้องส่ง
อืม อืม อืม
ลำบากค่ะ เพราะว่าปกติใช้ไฟใช้แอร์ใช้ที่สตูค่ะ แล้วก็ใช้ไฟหอเปลืองค่าไฟอะไรอย่างงี้ถ้าอยู่บ้านก็ไม่สะดวกอยู่ดีเพราะว่าพื้นที่ทำงานมันน้อยเนาะเราต้อง
อืม
ถ้าจะให้นิยามชีวิตของเด็กสถาปัตย์แล้วก็คณะสถาปัตย์เนี่ย เราว่ามันมีประโยคนึงในเพลงชีวิตชาวสธที่เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่แทนความรู้สึกของเด็กในคณะมากที่สุด นั่นก็คือ นี่แหละคือสวรรค์ที่พวกฉันอยู่กันเรื่อยไป